จังหวัดนนทบุรีค่ะมีการหารือแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมพร้อมการเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะ นายแพทย์สฤษเดชเจริญชัยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีร่วมหารือศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนนทบุรีโดยเน้นย้ำให้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับผู้ขับขี่ที่เกิดอุบัติเหตุทุกกรณีภายใต้การรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุทั้งนี้ได้ขอให้ทุกหน่วยงานทุกจุดตรวจเฝ้าระวังตรวจเข้มในช่วงของการเดินทางกลับมาทำงานที่กรุงเทพของประชาชนโดยให้ด่านตรวจหลักและด่านชุมชนค่ะยังคงเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดและตรวจผู้ดื่มแอลกอฮอล์ทุกรายหากง่วงนอนหรือเพลียให้แวะพักได้ตามจุดหลักจุดรองนะคะซึ่งพร้อมให้บริการประชาชนเพื่อให้เดินทางกลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยก่อนจะเข้าสู่วันทำงานจึงขอความร่วมมือให้ทุกหน่วยงานค่ะถือปฏิบัติภารกิจกันอย่างเคร่งครัดรวมทั้งเน้นย้ำให้ด่านตรวจหลักและด่านตรวจรองรวมถึงด่านตรวจชุมชนนะคะให้เข้มงวดกวดขันให้มีไม่ให้เกิดการเมาแล้วขับค่ะเพื่อลดการสูญเสียในพื้นที่จังหวัดอีกด้วยค่ะ